อ้ายขายจักบาทก่อนดิ
700ครับ
ตัวละ700บาท สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเดมาเอาว่าวพี่น้อง ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ กับพี่สุรินทร์ครับ สั่งเพิ่นไว้สามโต เป็นว่าวทรงโคราชนะครับ ลูกชายอยากได้นะครับ แต่ว่าสั่งสามโตเพื่อสิเอามาแจกสองโต แล้วก็ให้ลูกชายตัวหนึ่ง แล้วไปชมกันนะครับ พี่น้องว่าสิสวยขนาดใด ไปเบิ่งอ้ายลาวเฮ็ดว่าวนะ ไปครับ ไปพี่น้อง อีก 5 กิโลนะครับ บ้านเตย เพิ่นอยู่บ้านเตยนะครับผม โอเคครับ ไปชมกันว่าอ้ายลาวสิเป็นจั่งใดนะครับผม ไป นี่ครับพี่น้อง ผมมาซื้อว่าวครับพี่หยังก่อน
พี่สุรินทร์
พี่สุรินทร์นะครับนะ สั่งเพิ่นไว้สามตัว มารับเองเลยครับพี่น้องนะครับ อยากสนับสนุนเพิ่นพี่น้องนะครับ แต่ก็ฝากพี่น้องสนับสนุนอ้ายเพิ่นนำนะครับผม ผมมาเห็นแล้วนี่ ผมมีกำลังใจครับ <laughs> พี่น้องก็ ผมก็ว่าพี่น้องจากสิมีความรู้สึกคือผมนะครับ มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปพี่น้องนะครับ ผมอุดหนุนอ้ายลาวไว้สามตัวได้เนาะ
ครับ
มาเบิ่งว่าวแล้วอ้ายแล้ว นี่ อุ้ย งามเฮ็ดว่าวงาม
เบิ่งว่าวแล้วพี่น้อง
จ้ะ อันนี้ปะ
ครับ สามตัวนี่ครับ
อันนี้ตัวงาม
ทรงโคราชครับ
ทรงโคราชบักอย่างงาม
ลาวให้มีสามตัว มีตัวสีส้ม
สีส้ม
สีม่วง
ทำสวยมากครับ
สีม่วงแล้วก็ออกสีชมพูบานเย็นเลยนะครับ พี่น้อง
นี่ นี่ตัว
งามครับ งามอีหลี
งานแบบละเอียดเนียบเลยครับ
นี่ครับ เพิ่นว่าจุฬาสูตรทรงโคราชครับพี่น้องครับ
ของแท้เลย ลูกชายอยากได้อยู่
สไตล์โคราชจะออกขาเป็นอย่างนี้แหละครับ
ก็สิให้ลูกชายตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็สิเอาไว้แจกปีใหม่พี่น้อง
แม่นครับพี่น้องครับ
พี่น้องเบิ่งงาน งานบ่แม่นแบบขี้ร้ายครับ
งานละเอียดขนาดเลยครับนี่ครับ
สวยไง มาแก่งว่ะ อ้ายขายจักบาทก่อนดิ
700ครับ
ตัวละ700บาท
พุ้นครับพี่น้องครับ ตัวนึงครับ ขึ้นแล้วครับ พุ้นครับ สองห้องโคราชครับผม
ตัวละ700บาท ตัวละ700บาทพี่น้อง
700 บาทนี่ถือว่า
คุ้มแฮง
คุ้มแฮงครับ ได้ทั้ง
สนับสนุนนะครับผม มีผ่านมาทางโคราชมาซื้ออยู่บ้านก็ได้ หรือว่าสั่งอ้ายลาวก็ได้ แต่ว่าส่งบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
ส่งไม่ได้ครับ
ต้องมาเอาอยู่บ้านอย่างเดียว
ไปรษณีย์ไม่รับ
อยู่พิมาย ครับ บ้าน
ตัวนี้ก็คือว่า
บ้านโนนกระสังครับ
บ้านโนนกระสัง อำเภอ
พิมาย
พิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับผม
มีเบอร์โทรป่ะครับอ้าย
มีครับ 061
ครับ
ครับ
338
ครับ
4273
โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง อ้ายละ ถึงอ้ายละสิพิการครับ นั่งรถ
รถวีลแชร์ครับ
รถวีลแชร์ แต่อ้ายละก็มีฝีมือครับ เฮ็ดงามอีหลีพี่น้อง เอ้า แล้วตอนแล่นอ้ายแล่นจั่งใดครับ
ให้เด็กน้อยไปช่วยเฮ็ดครับ
แม่นบ่
แล้วผมก็ส่ง
โอ้
แล้วก็ให้เด็กน้อยลงคลิป แล้วก็ส่งลูกค้า
ครับ ครับ นี่พี่น้อง สุดยอดดีๆ ฝากสนับสนุนอ้ายเพิ่นนำด้วยครับเด้อ พี่น้องเด้อ ไอ้เฉพาะผมน่ะ ผมเฮ็ดบ่ทันดอก ไอ้คนเฮ็ดว่าวไอ้อาจารย์ว่าวน่ะเฮ็ดผู้เดียวบ่ทันดอกพี่น้องนะครับผมก็มาแบ่งปันมาซื้ออ้ายแล้วนำแล้วก็
แม่นครับพี่น้องต้องมาแบ่งกันมาแชร์ประสบการณ์นำกันนี่แหละครับ
ซอยๆกันพี่น้องซอยๆกัน แชร์ประสบการณ์นะ
นู่นคนติดอยู่ข้างในบ้านเข้าไปเลย
เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่ง
ไปเบิ่งว่าวในบ้านแล้วครับ
อันนี้คนติดกับต่างหากเลย
ครับ
ซึ่งตัวนี้งามเลยฝีมือขนาดเลย
นี่ครับตัวน้อย งามขนาดแล้วครับงาน
อัน
ว่าวน้อย
ฝีมือ
นี้ยักเส้นไหน
110ครับ
110
ตัวนี้110เส้นนะครับ
4 ปีแล้วครับตัวนี้
เด้ เดี๋ยวดีครับ เดี๋ยวเบิ่งมาคนติด
สวัสดีครับพี่ครับ
อันนี้
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่
เป็นแฟนพี่สุรินทร์ดีครับ
อันนี้พี่เขาก็กำลังติดวาล์วนะครับ พี่น้องครับ
เป็นแฟนพี่สุรินทร์นะครับ
งานด่วน
แกเป็นคนติด แต่พี่สุรินทร์เนี่ยเป็นคนเหลาโค้งเลยบ่พี่มัดโค้งเหลาโค้งเลยบ่ครับ
จ้ะ
นี่ครับคนติดพี่น้อง ติดบักยางเนียบบักยางงามอ่ะทั้งตัดขอบตัดยังบักยางสวยอ่ะผมบอกเลย แล้วเสียให้เบิ่งเป็นตัวอย่างตัวหนึงนะขออนุญาตได้พี่
งานละเอียดยิบเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้ยักเส้นครับนี่
อันนี้110ครับ
อันนี้ขนาด 110เซนนะครับพี่น้องครับ
110เบิ่ง งานเพิ่นแบบละเอียดยิบนะครับผม
งามครับงามงามยอมรับเลยครับ
อันนี้ยักบาทครับพี่ 110นี่
500 บาทครับ
500อ่ะตัวนี้500 บาทนี่
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับพี่น้องครับ
ผ่าต่อผมนะ
500ครับ ดูการต่อผ้านะครับพี่น้อง
นี่ครับ
อย่างเนี้ยบเลยครับ
อย่างสวยเบิ่งการตัดขอบ
นี่ครับ การตัดขอบครับ งานบ่ต้องบอกแล้วครับว่าละเอียดขนาดเลยครับผม ฝีมือมากๆเลยครับ
ฝีมือแห้งเนาะ แล้วนะการล่าง
บางไล่ครับไล่
ของเพิ่นเอาไปเฮ็ดเองนะครับ
สุดยอดครับผม
ติดผ่าฝีมือฮะ
งามครับงามยอมรับว่างามเลยครับ
แฟนเพิ่นนะครับผู้หญิงนะครับนี่ทำเป็นคนติดอะ
เนียบเลยครับผม
เก่งก็ผมอีก <laughs>
<laughs>
ฝีมือแฮง ต่อผ่ายังกับต่ออย่างเลยนะนัวพี่
ใช่จ้ะ
โอ้เก่งแฮงครับสุดยอดสุดยอด เออ
เนียบอย่าบอกว่า งานฝีมืออยู่นี่แหละพี่น้อง
อันนี้เป็น นี่ติครับ
อ่า
โอ้
ได้แต่ของว่าว
นี่ครับพี่น้องอ้ายเรากำลังอันนี้อยู่บ่าวเด็กสิได้กลับแล้วครับ สิได้มาอุดหนุนอ้ายแล้วใหม่ครับไปก็ได้ครับ
ครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับสิได้กลับบ้านแล้วครับโอเคครับ